ท่านจะได้ไม่สับสนนะครับ งวด16ตุลานะครับ64นะครับ ตามนี้เลยนะครับ81งวดนี้ขอให้ปังหน้าอาจารย์789นะครับ สาธุนะครับ89อั้นไปแล้วนะครับให้ไปตั้งแต่นานๆก็อั้นไปแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นชุดเลข รัฐบาลไทยตั้งแต่ผมให้ตั้งแต่วันที่8ที่ให้ไปหากันไว้ก่อนนะครับนี่81ผมให้นะ ผมให้ตั้งแต่วันที่8นะครับ พอมาเลขตารางงวดที่แล้วเข้า71นะครับเลขชุดตารางตัวนี้นะครับ เลขชุดตารางตัวนี้นะครับเลขสูตรตัวนี้นะครับเข้า71งวดที่แล้วผมก็ให้ไปอีก81ให้เน้นตัวเดียวด้วยนะครับตั้งแต่วันที่12นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับตรงอีกนะครับ ตรงกับเลขผู้ใหญ่ใจดีอีกนะครับสูตรเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เขาให้183ให้มาหมุนเองนะครับจับคู่ยังไงก็ได้18เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ชุดสรุปเมื่อวานนะครับผมก็สรุปให้81นะครับ ผมบอกเลยนะครับ คือมันตรงหลายสูตรมากเลข81ตัวนี้ผมก็เลยหยิบมาให้ตัวแรกเลยนะครับแล้วผมก็บอกเลยนะครับบอกทุกท่านนะตรงนี้นะครับทุกท่านทั้ง 1,300 คนที่ดูตรงนี้นะครับ ทุกท่านทั้ง 1,300 คนที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ เลขนะครับเป็นเรื่องของดวง สูตรที่ผมให้ไปทั้งหมด แนวทางที่ผมให้ไปทั้งหมดเป็นเพียงความน่าจะเป็นเท่านั้น นะครับ ผมอยากทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านมีวิจารณญาณกันทั้งหมดนะครับ อยากทุกท่านมีวิจารณญาณและก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ทุกการตัดสินใจขึ้นอยู่กับทุกท่านผมให้ได้แค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมให้ได้แค่แนวทางเท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามาดูอยู่ตรงนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับคุณสุพลแชร์แล้วครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ นี้ผมไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะบนหรือล่างนะครับ ไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะเป็นบนหรือล่างนะครับ ไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะเป็นบนหรือล่าง นะครับ อ่ะตัวสุดท้ายนะครับ วันนี้ไม่ได้ให้แนวทาง3หน่วยแล้วครับผมปรับสูตรอยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาให้นะครับผมปรับสูตรอยู่นะครับ ผมปรับสูตรอยู่นะครับสวัสดีทั้ง 1,500 คนนะครับ อ่ะตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนด้วยปากกาดำแล้วกันนะฮะทุกท่านจะได้ไม่สับสนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับใครที่มีงบ กันได้กันนะครับ เขาให้มาแบบนี้สวัสดีทั้ง 1,500 คนนะครับ ตัดให้เหลือน้อยๆอาจารย์นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมจะเน้นให้2หางเหมือนเดิมนะครับสำหรับชุด4ตัวนี้นะครับ4ตัวนี้คือตัวเน้นนะครับ ตัวนี้ตัวกัน นะครับตัวนี้ตัวกันนะครับใครมีงบกันได้นะครับ อ่ะนะครับสำหรับตัวเน้นนะครับเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังจะ <laughs> คือตัวนี้มันเด่นตรงไหนรู้ไหมครับมันเด่นตรงที่ว่ามันชนกับทุกสูตรที่ผมคำนวณมานะครับผมบอกหน้าที่นี้นะครับแนวทางนี้นะครับเป็นแนวทางคำนวณมือเท่านั้น ตัวเลขชุดนี้เป็น ตัวเลขเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ตัวเลขเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงแล้วอันนี้มันเป็นความน่าจะเป็นของ คณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ มันเป็นความน่าจะเป็นของคณิตศาสตร์เท่านั้น นะครับ นะอยากให้ทุกท่านพิจารณาและก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ อยากให้ทุกท่านพิจารณาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วย นะครับ เพราะว่านะครับ เพราะว่าตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับไม่ได้ฝันไม่ได้มีความเชื่อไม่ได้มีอะไรแต่อย่างใดนะครับตัวเลขผมให้เน้น81นะครับตัวนี้ยังคงเน้นเหมือนเดิมนะครับเน้นที่81เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ยังคงเน้น81เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ชุดสรุปเลขวิ่งเลขตารางเดี๋ยวผมเอาให้แคป นะครับโอเคตัวต่อไปนะครับที่ผมจะให้เน้นนะครับ29นะครับ มีแค่นี้นะครับ29นะครับไม่เคยเสียค่าเข้านะครับผมไม่เคยเก็บนะครับ2 3 4มาตัวขาอาจารย์คิดว่าตัวไหนคะผมไม่ทราบนะครับ นะฮะ แล้วพิมพ์คำว่า ปังปังนะครับ เผื่อใครยังไม่เข้าใจมาใหม่นะครับเลขชุดนี้มีคนให้มานะครับทุกท่านจำไว้เลยนะครับเลขลับเลขมหาเฮงเลขมงคลเป็นคนให้มามีคนให้มานะครับ เขาไม่เปิดเผยตัวตนแต่เขาให้มาใครที่ติดตามมานานนะครับจะทราบดีนะครับว่าอันนี้เข้าบ่อยนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ผมสรุปเองคำนวณเองนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ผมสรุปเองคำนวณเองจะมีเลข3ตัวด้วยนะครับ โอเคเนาะนะครับ เขาให้ผมเป็นสื่อกลางนะครับในการ ให้แนวทางนะครับ นะตัวนี้สำหรับชุดรัฐบาลไทยนะครับกับผมนะครับตัวนี้ก็มาชนกับผมอีกนะครับ อ่ะอันนี้เป็นเลขชุดผู้ใหญ่ใจดีนะครับบอกเลยนะครับทุกท่าน แล้วแต่พิจารณาเขาให้ผมเป็นสื่อกลางนะครับ ทุกท่านดูนะครับอันนี้คือเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับคือเขาแบ่งปันมานะครับ เขาแบ่งปันแนวทางมาให้นะครับผมก็เลยเอามาให้ทุกท่านใครที่ติดตามผมมานานจะทราบดีนะครับว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับมีมาให้เห็นบ่อย นะครับ มีมาให้เห็นบ่อยนะครับเขาก็ให้18มานะครับ เขาให้18นะครับแล้วก็3เลขวิ่งชุดเลขวิ่งนะครับผมให้วิ่ง1ตัวเดียวนะครับ ผมให้วิ่ง1ตัวเดียวนะครับลองถ้าลองได้ลองวิ่ง7บนลอง2ล่าง ตามนี้นะครับ นะครับ ส่วนเลขตารางนะครับเลขตารางชุดนี้เป็นเลขผมคำนวณเองนะครับ เลขตารางงวดที่แล้วเข้า1771นะครับ เลขตารางนะครับงวดที่แล้วเข้า1771แล้ว มาชน18อีกแล้วนะครับ มาชน18อีกแล้วนะครับ28ก็ชนนะครับ16ก็ชน นะครับ นะตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเลขที่ผมให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ ตามนี้นะครับ โอเคนะครับทุกท่าน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมให้อยากให้ยึดชุดสรุปไว้นะครับ โอ้ยนะครับโอ้ยชนนะฮะ ไม่เห็นลิงก์เลยค่ะอาจารย์นะครับลิงก์ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไปแล้วเดี๋ยวพรุ่ง